เล่าข่าวเช้านี้สวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนนะคะ
22 ตุลาคม 2566 เราจะมาอัปเดตข่าวดีกันนะคะ ชัดเจนแล้วเปลี่ยนที่ดิน ส.ป.ก.เป็นโฉนดเสร็จก่อน 15 มกราคม 2567 ล่าสุดนายสุรชัยยุทธชนะรองเลขาธิการ ส.ป.ก.แจ้งในที่ประชุมสัมมนาพปชร.แก้ระเบียบเปลี่ยนที่ดิน ส.ป.ก.เป็นโฉนดเร่งร่างรายละเอียดภายในมอบเป็นของขวัญปีใหม่ไม่เกิน 15 มกราคม 2567 นี้
และก่อนไปรับชมรายละเอียดอย่าลืมส่งกำลังใจให้แอดด้วยการกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เล่าข่าวเช้านี้เพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันที่นี่ทุกวันไม่มีวันหยุดนะคะ
คลิปนี้คืบหน้านโยบายเปลี่ยนที่ดิน ส.ป.ก.เป็นโฉนดนะคะซึ่งค่อนข้างชัดเจนแล้วว่าจะแล้วเสร็จเป็นของขวัญปีใหม่ให้กับคนไทย 21 ตุลาคม 2566 นายสุรชัยยุทธชนะรองเลขาธิการ ส.ป.ก.บรรยายพิเศษถึงนโยบายเปลี่ยน ส.ป.ก. 4-01 เป็นโฉนด ส.ป.ก.ที่โรงแรมอินเตอร์จังหวัดภูเก็ตในงานสัมมนาสส.พรรคพลังประชารัฐนะคะโดยรองเลขา ส.ป.ก.ระบุว่าเป็นไปตามนโยบายรัฐบาลที่ต้องการปรับให้สอดคล้องกับเหตุผลและความจำเป็นโดย ส.ป.ก. 4-01 มีข้อจำกัดเรื่องสิทธิประโยชน์และการควบคุมใช้ประโยชน์ในที่ดินให้โอนได้เฉพาะทายาทและเครือญาติแต่ในข้อเท็จจริงยังมีการเปลี่ยนมือตลอดจึงมีแนวคิดแก้ระเบียบในการเปลี่ยน ส.ป.ก.ทั้งการคัดเลือกผู้มีสิทธิ์ระเบียบว่าด้วยการพัฒนาประโยชน์และระเบียบว่าด้วยการหลักเกณฑ์กู้เงินกองทุนสำหรับเงื่อนไขการเปลี่ยน ส.ป.ก.เป็นโฉนดต้องเร่งรัดให้เสร็จตามที่ร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ระบุว่าจะมอบให้เป็นของขวัญปีใหม่ให้กับประชาชนชาวไทยไม่เกิน 15 มกราคม 2567 โดยหลักเกณฑ์เบื้องต้นนะคะผู้ที่จะเปลี่ยน ส.ป.ก. 4-01 ให้เป็นโฉนดที่ควบคู่และอยู่ภายใต้กระทรวงเกษตรต้องถือครองที่ดิน ส.ป.ก.ไม่น้อยกว่า 5 ปีหากเป็นการโอนให้กับทายาทต้องทำตามระเบียบกฎหมายรองเลขา ส.ป.ก.ได้แจ้งเพิ่มเติมนะคะที่หลายคนเป็นห่วงว่าหากเปลี่ยนโฉนดที่ดินจะไปอยู่ในมือของนายทุนยืนยันว่าจะมีการควบคุมดูแลเรื่องการโอนและเปลี่ยนมือให้ทำได้คือผู้ที่โอนจะต้องเป็นเกษตรกรและใช้พื้นที่เพื่อเกษตรกรรมในพื้นที่ไม่เกิน 50 ไร่เมื่อกำหนดหลักเกณฑ์นี้จะได้รับการควบคุมดูแลขณะที่คณะอนุกรรมการที่ดูแลเรื่องระเบียบต่างๆจะเร่งแก้ไขระเบียบให้แล้วเสร็จภายใน 15 ธันวาคมนี้เพื่อประกาศในราชกิจจานุเบกษา ให้มีผลบังคับใช้ต่อไป ซึ่งเรื่องนี้มีความคืบหน้าแล้วโดย 24 ตุลาคมนี้ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรจะมีการประชุมคณะกรรมการปฏิรูปที่ดิน เพื่อเตรียมการในเรื่องดังกล่าวนะคะ และในการบรรยายเรื่องดังกล่าวนะคะ ได้รับความสนใจจากสสจำนวนมาก โดยสอบถามรายละเอียดถึงขั้นตอนการเปลี่ยนสปก.หลังครอบครอง 5 ปีจะทำได้จริงหรือไม่ และหลังจากการซื้อขายเปลี่ยนมือ รวมถึงกรณีหากมีการเปลี่ยนมือจะต้องเสียภาษีอย่างไรเป็นต้นนะคะ โดยรองเลขาสปก.ระบุในรายละเอียด เมื่อมีการแก้ไขสามารถโอนและซื้อขายได้ โดยเป็นไปตามหลักเกณฑ์ที่กำหนดในระเบียบ และเน้นย้ำว่าเป็นที่ดินเกษตรกรเพื่อเกษตรกรรมเป็นหลักนะคะ ส่วนขั้นตอนอื่นๆดำเนินการได้สปก.ส่วนขั้นตอนอื่นๆดำเนินการได้ในสปก.จังหวัดนั้นๆนะคะ แจ้งข่าวดีชัดเจนแล้วนะคะสำหรับการเปลี่ยนที่ดินสปก.เป็นโฉนดเสร็จก่อน 15 มกราคม 2567 นี้